ราศีสไล ของจังหวัดศรีสะเกษและเผยแพร่ไปยัง วิทยาอาชาศิลป์ต่างๆโดยเฉพาะในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นสารคาม นครราชสีมาเคยมาติดต่อ มาสืบทอด แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีมาอีกคณะหนึ่ง
ครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราษีไศลครับท่านปรีเพชรหาชัยครับถือว่าปลื้มใจครับถือว่าเป็นงานของเราครับท่านนายอำเภอท่านก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่
ถ้าพูดถึงเรื่องสไนไม่มีผู้ใดในประเทศไทยนะครับ
ให้ความใส่ใจ ทุกกิจกรรมทุกงานอยู่แล้ว
มีที่ราศีสไลเป็นหลักที่มีขึ้นในปัจจุบันก็มี ต้นตอและต้นฉบับจากอำเภอราศีสไล และก็สไนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เป็นมรดกของชาติไปแล้วเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เป็นพี่น้องส้มปล่อยนะครับจากนั้นเราก็จะเตรียมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ครับหลังจากนะครับ เมื่อมีเวลาท่านจะให้กำลังใจสำหรับบูธ
เจ้าพ่อเจ้าปู่ไม่เซิงสไนในพิธีแข่งเรือโดยเฉพาะแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานเนี่ยท่านจะไม่ค่อยพอใจ และตำหนิมาว่าก็มาที่ผมนี่แหละเตือนอยู่ จนกระทั่ง
เป็นสไนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปทุกงานครับ <laughs> ที่สวนสมเด็จเลย
มีลายเทพท่าที่ประกวดเมื่อคืนนะครับอีกเดือนลำลาท่าประกอบท่าลายเทพท่า
งดงามเหลือเกินครับเสียงปรบมือให้กับสนายหลวงโม่ ตำบลเมืองคงราศีสไลของเรา ในการถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ สวยงามงดงามมากๆเลย